ด่วนเลื่อนการตกไปอีกเร่งระบายน้ำเร่งขุดมันปั้นคันแทนาฝนเริ่มมาชุกอีกครั้ง เก้าถึงสิบสาม มิถุนายนนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวะตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุลาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ สี่ มิถุนายนในช่วงเที่ยงวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนชุดต่อไป เก้าถึงสิบสาม มิถุนายนแต่ในช่วงนี้ปริมาณและการกระจายตัวของฝนลดลง สาม จนถึง แปด มิถุนายนฝนลดลงตลอดช่วงเลยนะครับและจะเริ่มขึ้นในชุดใหม่ เก้า มิถุนายน จนถึง สิบสาม มิถุนายนหลังจากนั้น สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบเจ็ด มิถุนายน เป็นช่วงปลายของการตกฝนก็จะลดลงอีกเนื่องจากในช่วงนี้การเลื่อนขึ้นไปของร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปฝั่งบนของประเทศไทยทางตอนบน เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบนในขณะนี้ดังนั้นร่องมรสุมก็จะโยงเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบนบางพื้นที่ของภาคเหนือทางตอนบน โยงเข้าสู่แนวหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณเวียดนามทางตอนบนดังนั้นฝนก็จะขึ้นไปฝั่งบนนะครับดังนั้นฝนฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็จะลดลงแต่ก็ยังคงมีตกในบางพื้นที่นะครับ สาม จนถึง แปด มิถุนายนหลังจากนั้น เก้า มิถุนายน จนถึง สิบสาม มิถุนายนฝนชุดใหม่จะเริ่มขึ้นนะครับจากอะไรจากที่จะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณสองฝั่งนะครับทั้งบริเวณพื้นที่ฝั่งทะเลจีนใต้และบริเวณพื้นที่ฝั่งทะเลอันดามันนะครับ ฝั่งทะเลจีนใต้อยู่ตะวันตกของฟิลิปปินส์มีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือมุ่งหน้าประเทศจีนทางตอนใต้ ส่วนฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะคะ บริเวณพื้นที่อันดามันหรือบริเวณพื้นที่อ่าวเบงกอลนะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศอินเดียต่อไปซึ่งหย่อมทั้งสองลูกไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่จะพัดนำในด้านของแนวร่องมรสุมให้เคลื่อนผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับดังนั้นร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศไทยก็จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เพิ่มกำลังแรงขึ้นพัดฝนเข้าสู่ประเทศไทยดังนั้นฝนฟ้าคะนองก็จะเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงของการเหมาะที่จะหว่านข้าวรวมถึงการเร่งระบายน้ำออกขุดมันเก็บพืชผลทางการเกษตรไว้นะครับหลังจากนั้นก็เตรียมปั้นคันแทนารอรับแนวฝนชุดต่อไป เก้าถึงสิบสาม มิถุนายน จากนั้นนะครับ สิบสี่ มิถุนายน จนถึง สิบแปด มิถุนายนฝนจะลดลงนะครับเป็นช่วงปลายของการตก ดังนั้นช่วงที่มีฝนก็ขอให้เก็บกักน้ำเอาไว้เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับรวมถึงไว้ในด้านของภาคการเกษตร เพราะในช่วงนี้นะครับในบางพื้นที่ก็มีฝนฟ้าคะนองเข้ามาแต่ในบางพื้นที่ฝนเริ่มลดลงแล้วนะครับเนื่องจากแนวร่องมรสุมที่เลื่อนขึ้นไปดังนั้นลักษณะของการตกนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาสังเกตเห็นได้บริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับลมกระโชกแรงมากนะครับอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังจากนั้นลมก็เริ่มสงบนะครับลมมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงนะครับแรงพอสมควร หลังจากลมพัดแรงนะครับแอดมินคิดว่าฝนจะตกแต่สุดท้ายฝนไม่ตกนะครับ สภาพบรรยากาศในตอนเช้าก็ก็มีลมพัดกระโชกแรงเข้ามานะครับ ตอนเที่ยงจนถึงบ่าย ลมสงบลงเป็นช่วงๆและมีลมกระโชกแรงพัดเข้ามา บรรยากาศเป็นแปลกๆนะครับ และท้องฟ้าก็เป็นเหมือนฟ้าหลัวขมุกขมัวเหมือนฝนจะตกเมฆก็มีบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟ้าหลัวเมฆวิ่งไหลอ้อมไปอ้อมมาแต่ฝนไม่ตกนะครับและที่สำคัญนะครับในวันนี้ มดบริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินขนไข่จากบนดิน ลงสู่ใต้ดินนะครับ สภาพอากาศต่อไปจะเป็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ โมเดลโชว์ให้ฝนมากพอสมควรนะครับก่อนหน้านี้ล่าสุดโมเดลปรับใหม่นะครับฝนที่จะเริ่มมาตั้งแต่ เก้า มิถุนายนจนถึง สิบสาม มิถุนายนก็มีฝนบ้างนะครับ ก็จะเป็นตกแค่ในบางพื้นที่ฝนไม่ได้ตกมากเท่ากับในช่วง ยี่สิบสาม มิถุนายนจนถึงในช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับแต่ก็อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้เนื่องจากก่อนหน้านี้ฝนที่ตกลงไว้แล้วนะครับก็มีการอุ้มน้ำดินมีการอุ้มน้ำเอาไว้เต็มที่แล้วดังนั้นฝนที่ตกถึงแม้ว่าจะไม่ตกหนักมากเท่ากับในช่วง ยี่สิบสามถึงสามสิบ มิถุนายนก็ตามแต่ก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันเอาไว้นะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับขอให้ติดตามในด้านของการอัปเดตการพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ ลมที่กระโชกแรงเมื่อวานนี้ก็ทำให้เกิดความเสียหายบริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับหลายพื้นที่เลยโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษลมกระโชกแรงเมื่อคืนนี้สองมิถุนายนพร้อมกับพื้นที่บ้านของแอดมินนะครับ ก็ทำให้เกิดต้นไม้ล้มขวางทางการจราจรบริเวณพื้นที่บ้านสีแก้วอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนอกจากนั้นแล้วนะครับลมกระโชกแรงก็ทำให้เกิดความเสียหายบริเวณพื้นที่บ้านสบายตำบลรุ่งระวีอำเภอน้ำเกลี้ยงศรีสะเกษเช่นกันนะครับทำให้เกิดไฟฟ้าดับในพื้นที่บ้านสบายบ้านหนองแลงบ้านหนองละไงนะครับในเมื่อคืนที่ผ่านมา สองถึงสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับ นอกจากฝนที่ตกลมที่แรงแล้วนะครับแอดมินจะพามาเช็คพิกัดรวมถึงปักหมุดพื้นที่ฝนกันนะครับในวันนี้ สี่ มิถุนายนถึงแม้ว่าปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะลดลงแต่ก็ยังคงมีฝนบางพื้นที่นะครับ สิบสี่นาฬิกาสี่มิถุนายนคลองตะกราว สาม มิลลิเมตร สอยดาว สองจุดเจ็ด พัทยา หนึ่ง ระยอง หนึ่งจุดหก แกลง สี่จุดห้า จันทบุรี สามจุดสาม ตราด สองจุดสอง บางสะพานน้อย สาม เกาะ สอง หนึ่งจุด ห้า บ้านแม่หาด สามจุดสาม สิบห้านาฬิกาเร็วเปลี่ยนกลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ปัวสอง งาว หนึ่งจุดหนึ่ง อุตรดิตถ์สอง เลย หนึ่งจุดสี่ หล่มสัก สองจุดห้า นครสวรรค์ หนึ่งจุดหนึ่ง ทองผาภูมิ สามจุดเจ็ด บ้านไร่ เจ็ดจุดสี่ หันคา เจ็ดจุดเจ็ด พระนครศรีอยุธยา สิบเจ็ดจุดหก ปราจีนบุรี หก สระแก้ว สองจุดเจ็ด ตาพระยา ห้าจุดเจ็ด คอนบุรี หนึ่งจุดสาม คลองหาด สอง คลองตะกราว สี่จุดเจ็ด สอยดาว หนึ่งจุดหนึ่ง แกรง สาม จันทบุรี สี่จุดเจ็ด กรุงเทพมหานคร หกจุดสอง ราชบุรี สิบจุดหนึ่ง สวนผึ้ง หกจุดหนึ่ง กาญจนบุรี สามจุดห้า ไทรโยค สามจุดสาม ห้วยกระเจา สามจุดเจ็ด ทองผาภูมิ สามจุดแปด เพชรบุรี สิบห้าจุดเจ็ด หัวหิน สี่จุดหก ประจวบคีรีขันธ์ หนึ่ง หาดใหญ่ ห้าจุดเจ็ด ยะลา สี่จุดสาม และนราธิวาส สาม ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สี่ถึงห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย กำแพงเพชร สุโขทัย ตาก และพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากบึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากอุทัยธานี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ